ถ้าได้3องค์กรนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับเป็นองค์กรในฝัน ที่เราจะฟื้นหาดใหญ่ฟื้นสงขลาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแน่ๆ
ทำไงเราจับมือกันแล้วก็ทำงานให้เป็นหนึ่งเดียว นะครับ ก่อนที่ มีการเลือกตั้งท่านไพจิตรขึ้นมาเป็นนายกผมได้คุยกับท่านนิพัฒน์ท่านนิพัฒน์ไปหาผมที่บริษัทแล้วก็ได้คุยแล้วคุณนายท่านไพจิตรก็ไปนั่งคุยที่บริษัทเราคุยแนวคิดกันนะแนวคิดอะไรต่างเราก็มองว่า หาดใหญ่นี่คนเก่งเยอะนะท่านนิพัฒน์ก็ว่ามีแนวคิดเดียวกับผมเราบอกว่าคนเก่งเยอะ สถาบันต่างๆองค์กรต่างๆเยอะ แต่ทำไมเมืองมันไม่ใหญ่ ทำไมเวลาทำอะไรแล้วมันไม่เป็นหนึ่งเดียว เราก็เลยคิดว่า จากความคิดวันนั้น ผมก็บอกว่าท่านนิพัฒน์ถ้างั้นเดี๋ยวเรากับอบจ.ต้องทำงานด้วยกัน แล้วเราก็โชคดีมีวันนี้ว่าถ้าสามหน่วยงานนี้จับกันจับมือกันนะ ไปโลดนะเพราะนักธุรกิจทั้งหมดอยู่ในองค์กรของหอการค้า เทศบาลนครหาดใหญ่ถ้าเราได้ผู้บริหารที่เข้ามาเปลี่ยนเมือง นะ เราก็ลุ้นกัน2 วันนี้ <laughs> เปลี่ยนเมืองแล้วก็เป็นทีมเดียวกับอบจ.สงขลามันก็จะยิ่งทำให้เราทำงานง่ายขึ้น นะครับ เฟรมต่อไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจับมือกันแต่ตรงนี้หอการค้าจังหวัดสงขลา การจะทำอะไรขนาดนี้จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งเรียกว่ากกร.คือคณะกรรมการร่วม เอกชน ถามว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง มีสภาอุตสาหกรรมมีสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวมีโลจิสติกมีอสังหามีมูลนิธิสงขลามีสตรีมีมูลนิธิจีนมีอะไรต่างๆมากมายนะ เยอะ เยอะเยอะเยอะมากเลย แต่ต่างคนต่างพายต่างคนต่างทำงานตามภารกิจของตัวเอง เวลาไปของบประมาณจากอบจ.หรือจากเทศบาลเดี๋ยวคนนั้นไปเดี๋ยวคนนี้ไปแล้วก็ทำงานออกมาเป็นเบี้ยวหัวแตกงานมันไม่ใหญ่ นะครับ ผมก็คุยท่านนิพัฒน์บอกว่าต่อไปการจัดงบประมาณของอบจ.ของเทศบาลอะไรต่างๆจะต้องจัดให้เป็นระบบแล้วก็ถ้าหากว่าทุกองค์กรตัวนี้มาเข้าประชุมร่วมกับกรอ.แล้วก็ผ่านกรอ.ผ่านกกร.ตัวนี้ไปแล้วก็ไปสู่อบจ.ไปสู่เทศบาลไปสู่จังหวัดมันจะเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะพัฒนาด้านกีฬาด้านวัฒนธรรมด้านประเพณีด้านไม้ ด้าน สปอร์ตด้านของ smart อะไรต่างๆผมคิดว่าจะถ้าผ่านเวทีนี้ได้แล้วเวทีตรงนี้ต่อไปไปตรงไหนไปกรอ คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน ตรงนั้นมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอบจ.ก็นั่งอยู่เทศบาลก็นั่งอยู่หอการค้าก็นั่งอยู่ตรงนั้นถ้าเราคิดเรื่องเดียวกันแล้วไปสู่เวทีนี้ ทุกอย่างจบผมสมมติว่าเราจะคิดว่าเรื่องของสกายวอล์กอย่างเนี้ยขนาดนี้สกายวอล์กสงขลาคิดมากี่ที่ฮะคอหงก็สกายวอล์กควนคันเหลาก็สกายวอล์กเขาน้ำค้างก็สกายวอล์กถ้าสกายวอล์กไป3ที่นี่มีโอกาสได้ไหมท่านสสก็รู้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เป็นหนึ่งเดียวถ้าสกายวอล์ก เอากันให้ชัดดิตรงไหนที่มันจะขับเคลื่อนเมืองตรงไหนที่มันสกายวอล์กแล้วมันโอ้ก่อให้เกิด รายได้ก่อให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก่อให้ทุกภาคส่วนได้ประโยชน์ตอนนี้ต้องมาคุยกันเป็นหนึ่งเดียวและก็ดันขึ้นไป นอกจากเข้าไปกรอผ่านไปทางสสผ่านไปทางจังหวัดผ่านไป ทางเทศบาลทางอบจ.ทางกลุ่มจังหวัดทางสภาพัฒน์ ผมมักจะไปประชุมแทนท่านประธานอยู่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาตรงนี้ผมจะนั่งประชุมอยู่ใน จังหวัดในกลุ่มจังหวัดในส่วนของสภาพัฒน์ที่มาทุกครั้งผมก็จะนั่งฟังอยู่แล้วผมมาจากภาครัฐ ผมจะเข้าใจว่างบประมาณทำอย่างไรให้มันได้ ใช่ไหม ผมรับราชการ28 ปีอย่างน้อยทำงบประมาณ28 ครั้งนะงบประมาณปกติแต่บางปี2 ครั้ง3 ครั้งมันก็ต้องมากกว่านั้นในการทำงบประมาณเราเข้าใจในช่องตรงนี้ แต่ ภาคเอกชนไม่สามารถของบประมาณได้ เราเข้าใจแต่เราของงบประมาณได้ไม่ได้เราต้องไปขอผ่านอบจ.เราไปขอไปผ่านเทศบาลเราไปขอผ่านกลุ่มจังหวัดเราต้องไปขอผ่านยุทธศาสตร์จังหวัด เพราะฉะนั้น หอการค้าเราทำหน้าที่ผลักดันครับ ผลักดันถ้าหากว่าอบจ.คุยเรื่องอะไรมาสู่ภาคเอกชนภาคเอกชนประชุมกกร.ขึ้นมาทุกภาคส่วนจะต้องมองเป็นเรื่องเดียวกันว่าเราจะขับเคลื่อนไปตรงไหน ต้องแล้วเราจะทำอะไรมันจะต้องแผนระดับจังหวัดมันคืออะไรระดับนานาชาติระดับชาติกีฬาตรงไหนกีฬาตรงไหนระดับจังหวัดระดับกลุ่มจังหวัดระดับท้องถิ่นมันต้องขับเคลื่อนไปทั้งระบบ แล้วถ้าหากว่าเราไปมองไมซิตี้ คุณเป้นะรองนายกเป้ขับเคลื่อนเรื่องไม้มา ต่อเนื่องมาตั้งแต่ยังไม่เกิดนะ <laughs> ไม่เกิดจนในที่สุดผ่านมาแล้วอาจารย์ขับเคลื่อนกับอาจารย์ทรงศิลป์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องไม้เรื่องการประชุมเรื่องของการกีฬาเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันจะต้องไปด้วยกัน นะถ้าไปด้วยกันแล้วเราก็จับมือร่วมกันตรงนี้ผมคิดว่าเราภาคเอกชนในเราผลักครับผมคิดว่า ถึงเวลาแล้ว ท่านไพเจนก็มีความตั้งใจ มากแล้วก็ได้ตั้งใจที่ทำหลายๆเรื่องแล้วก็ไปสอดคล้องกับของ คอหงด้วยนะ <laughs> ที่ส่งมาผมพยายามอ่านนโยบายพวกนี้ผมเห็นถึงความสอดคล้องกันหลายๆเรื่องนะครับ ท่านสสก็นั่งลงตรงนี้ผมวันก่อนผมคุยผมประชุมกับท่านสสเดชอิศที่นี่และท่านก็เป็นคนพูดบอกว่าท่านอยากมีเวทีที่จะพบปะกับภาคเอกชนเรา ทุก2 เดือน จากวันนั้นผมคิดอยู่ตลอดเลยว่าใช่แล้วครับตรงนี้แหละ ผมก็เลยตั้งไว้ว่า1 2 3 1คือเราประชุมหอการค้าทุก1 เดือน2คือกกรเราต้องประชุมทุก2 เดือน เพื่อผลิตกำลังกกรให้เป็นหนึ่งเดียวและหอการค้าต้องเป็นเจ้าภาพเท่านั้น เพราะว่าถ้าปล่อยองค์กรอื่นมาเป็นเจ้าภาพไม่มีใครเป็นนะ แล้วก็ในที่สุดก็ปล่อยไปมันก็หายไป3ก็คือต้องนำเสนอเรื่องเข้ากรอหรือไปพบสสหรือไป พบกลุ่มจังหวัดหรือว่าไปหาเวทีตรงไหนเพื่อที่จะนำเรื่องที่เราคิดร่วมกัน ตรงนั้นไปนำเสนอ
ท่านนายกอบจ.ผมนี่เดชอิศขาวทอง ชื่อเดิมก็วรวิทย์ขาวทองแต่ส่วนใหญ่ก็เรียกนายกชายครับ ไปไหนก็เรียกนายกชายหมด ก็อดีตก็เคยเป็นนายกอบจ.มา2 สมัย นะครับแล้วก็เป็นผู้เริ่มต้นผลักดันให้มีการเลือกอบจ.โดยตรง ก็ตอนนั้นนอกจากรับตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาแล้วเนี่ย ก็ได้รับเลือกเป็นประธานสมาพันธ์อบจ.ภาคใต้ นะครับได้รับเกียรติจากนายกทั้ง14 จังหวัด ให้เป็นประธานภาคใต้มาโดยตลอด ก็เลยมีโอกาสผลักดันให้มีการเลือกนายกอบจ.โดยตรง ก็ดีได้ที่ไปเจนมาเป็นนายกอบจ.ซึ่งผมมั่นใจว่าเป็นคนดี 100% แล้วก็เป็นคนสงขลา และผมเชื่อว่า ถ้าเรารวมพลังกันจริงๆนะครับ เราไม่น้อยกว่าศักยภาพเราไม่น้อยกว่าจังหวัดไหนเลยในประเทศไทย นะครับ แต่ที่ผ่านมาเราขาดการจับมือกัน ขาดความร่วมมือกัน ขาดความเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับต่อไปนี้ผมคิดว่าถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย สงขลาเราจะต้องกลับมาเป็นเมืองหลวงของภาคใต้อย่างแท้จริง หาดใหญ่ ต้องเป็นเมืองค้าขายที่อันดับหนึ่งของภาคใต้หรืออันดับหนึ่งของประเทศรองจากกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริงนะครับวันนี้มาเห็นทีมบริหารชุดใหม่ ก็คิดว่าเป็นความหวังนะครับเป็นความหวังของคนหาดใหญ่ความหวังของคนสงขลา เป็นความหวังของผมด้วยนะครับผมอยากได้คนรุ่นใหม่เนี่ยมาเป็นแนวคิด มารวมพลังกันสู้ แล้วก็ยก หาดใหญ่ขึ้นมาให้เร็วที่สุดนะครับก็หวังอย่างนั้นจริงๆครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับ ก็
ว่าไม่ใช่3จังหวัดนะครับแต่ว่าเป็น3องค์กรเมื่อกี้ครับ
อ๋อครับ
คืออบจ.ตอนนี้อบจ.หอการค้าแน่นอนจับมือกัน 100% แล้วแน่นอน
ครับ
แต่ยังขาดอีกองค์กรหนึ่งก็คือเทศบาลนครหาดใหญ่ถ้าได้3องค์กรนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับเป็นองค์กรในฝัน ที่เราจะฟื้นหาดใหญ่ฟื้นสงขลาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแน่ๆนะครับและผมก็คิดต่อไปว่า หลังจากเลือกตั้งเทศบาลเสร็จจะเลือกตั้งอบต.
ครับ
นะครับ ผมกะจะนัด ทั้ง140กว่านายกอบต.และนายกเทศบาลมาเป็นหนึ่งเดียวด้วย
อืม
นะครับเราต้องเดินไปด้วยกันนายกอบจ.นายกเทศบาลทุกเทศบาล นายกอบต.ทุกอบต.ต้องประกาศความเป็นคนสงขลาความเป็น เจ้าเมืองสงขลาทั้งหมดมาเป็นหนึ่ง มันผมอยากให้พวกเราจับมือกัน ท้องถิ่นทั้งหมด แล้วเราสามารถกดดันผลส่วนกลางส่วนภูมิภาคเพื่อให้ทำ นโยบายหรือว่าโครงการต่างๆสอดคล้องกับความต้องการของ พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นนะครับนอกจากนี้เราคำว่า Sport City แต่เราดูแล้วดูภาพของกีฬาในจังหวัดเราเนี่ยยังไม่เป็นหนึ่งเดียว เช่นการแข่งขันกีฬาบาง เทศบาลเนี่ยแข่งกีฬาระดับตำบลแล้ว บางแห่งก็แข่งระดับอำเภอแล้ว พอแข่งระดับอำเภอเสร็จบางตำบลไปแข่งระดับตำบลอีก
อืม
ผมว่าถ้าเรารวมเป็นหนึ่งเราตั้งปฏิทินกีฬาอย่างได้เลย
อืม
ช่วงไหนเดือนไหนเราแข่งกีฬาระดับตำบลก็ครบพร้อมกันเลยทั้งเดือน ถัดมากีฬาระดับอำเภอทั้ง16อำเภอแข่งพร้อมกัน เพื่อมาแข่งกีฬาระดับจังหวัดซึ่งอบจ.เป็นเจ้าภาพ อาจจะเป็นเดือนกีฬาของจังหวัดสงขลา มี ทุกคนใส่เสื้อกีฬาของจังหวัดหมดนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ใส่เสื้อกีฬาจังหวัดสงขลาทำเสื้อถูกๆแล้วผมอาจจะมองต่อไปว่า อยากเห็นกีฬาประเพณีระหว่าง ฟุตบอลนะครับระหว่างทีมมาเลเซียกับทีมชาติไทยเนี่ย ถ้ามาแข่งกันสลับกันแข่งก็ได้ปีละครั้ง เป็นกีฬาประเพณีแต่เราต้องไม่ไปเครื่องบิน เรานั่งรถขบวนแห่กันไปแข่งที่ ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียจะแข่งบ้านเราก็มาแห่กันมาเราก็รับตั้งแต่ ด่าน สะเดานะครับเราตั้งแถวรับ แล้วไปแข่งสนามตินเราซึ่งไม่ด้อยกว่าสนามไหนเลยในประเทศไทยนะครับ เพื่อส่งเสริม Sport City ผมว่าเนี่ยทุกอย่างเราเริ่มต้นด้วยความเป็นหนึ่งเดียว นะครับผมกำลังคิดต่อเคยเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดว่า เพื่อให้การพัฒนาจังหวัดเนี่ยเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เราน่าจะมีคณะกรรมการพัฒนาจังหวัด
อืม
นะครับก่อนทำงบประมาณทุกคนได้เห็นนะครับ อย่างชลประทานจังหวัดก็มานั่งด้วย สิ่งแวดล้อมจังหวัดนั่งด้วยผู้ว่านั่งด้วย นายกอบจ.ตัวแทนท้องถิ่น นะครับอำเภอเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคนมานั่งตัวแทนจากหอการค้าตัวแทนจากภาคธุรกิจโรงแรม ผมว่าถ้าเรามันนั่งเป็นบอร์ดคณะกรรมการพัฒนาจังหวัดทุกคนได้เห็นงบประมาณ มาจังหวัดสงขลาเป็นจำนวนเท่าไหร่ปีเท่าไหร่ มันน่าจะสอดคล้องกัน ไม่ใช่อบต.ทำไอ้นี้เทศบาลทำอย่างนี้ ผู้ว่าไปทำอีกแบบนึง มันขาดความต่อเนื่องครับ
ผมได้ไปร่วม ไอ้ นารักนาล้านของท่านพัฒที่ นาทวีแล้ว แม่ทัพภาคสี่ท่านไปด้วยท่านแม่ทัพภาคสี่ท่านไปทำบุญวันเกิดแล้วก็ท่านเป็น เหมือนเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พัฒด้วยก็ได้คุยกันผมบอกว่าไอ้จังหวัดสงขลาของเราเนี่ยเขต4อำเภอเทพาสะบ้าย้อย เทพาสะบ้าย้อยนาทวีเนี่ยเป็นอำเภอที่มีทรัพยากรธรรมชาติ ที่สวยงามเหมือนกับภาคเหนือ แต่มันเอามาใช้ให้มีมูลค่ามันไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์ความไม่สงบ ผมบอกไอ้ใช้กำลังทหารตำรวจไม่มีทางที่จะไปแก้ปัญหาความสงบได้ที่จะแก้ได้คือเศรษฐกิจนี่แหละต้องทำยังไงให้ชาวบ้านเขามีงานมีรายได้จากทรัพยากรที่มันมีอยู่โดยเฉพาะการท่องเที่ยวตรงนี้ ทำได้ดีมากผมรู้แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะแต่แถวสะบ้าย้อยแถวนาทวีเยอะงั้นตรงนี้นโยบายของผมอันหนึ่งก็คือ1อำเภอ1แหล่งท่องเที่ยว1อำเภอ1สนามกีฬามาตรฐานอาจจะเป็นหลายสนามก็ได้ก็แล้วแต่ในอนาคตแต่ตอนนี้นโยบายของทีมผมซึ่งก็คุยกับท่านสสก็เเราจะกระตุ้นอย่างที่ท่านบอกเรื่อง Sport City แล้วก็ให้เป็นเมืองท่องเที่ยว ในเมืองหาดใหญ่ก็ว่ากันแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนจะไปเที่ยวชนบทกันเยอะมากทำให้ตรงนี้กระจายรายได้ไปสู่ชนบทนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงนี้เอาคนสงขลามาเที่ยวสงขลานะครับไอ้ต่างจังหวัดจะมาเที่ยวตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่มาเลเซียจะมาเที่ยวผมก็ยังปิดประเทศอยู่ต้องเอาคนสงขลาเนี่ยมาเที่ยวสงขลาอย่างในปีนี้อีก 5-6 เดือนเนี่ยกว่าจะถึงเดือนกันยาตรงนี้สามารถที่จะกระตุ้นได้ซึ่งสงขลาเราอบจ.เราก็มีคิดโปรเจกต์เอาไว้แล้วร่วมกับภาคเอกชนเหมือนกันผมหาดใหญ่เลยผมว่าผมโชคดีที่ได้ท่านพิพัฒน์เนี่ย <laughs> มาเป็นทีมงานบริหารมาเป็นเลขา ผมก็เลยบอกคุณพิพัฒน์เรื่องหาดใหญ่เนี่ยมอบให้คุณพิพัฒน์เลยช่วยดูแลช่วยมาแล้วก็จะทำงานร่วมกับทางหอการค้าและก็จะกับสมาคมผู้ประกอบการต่างๆเพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อนไอ้เศรษฐกิจ ในทุกๆด้านไอ้ตัวผมเองก็อย่างที่บอกกับผมอยู่ในภาคราชการก็ยังไม่ค่อยถนัดทางด้านนี้สักเท่าไหร่ก็อาศัยทีมงานอาศัยท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับก็มาช่วยคิดร่วมกันทำนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับคิดว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะถือว่าเราโชคดีที่ท่านสสเดชให้เกียรติมาแล้วก็ท่านนายกไพเจนได้มีโอกาสมาพบกับพวกเราแล้วก็ท่านเลขาธิพัฒน์นะครับเราได้แลกเปลี่ยนกันตรงนี้ส่วนของการเขียนโครงการผมก็มีทีมงานทางผู้จัดการ หอการค้านะแล้วก็น้องกิ๊กเมื่อกี้ตรงนี้เป็นทีมงานที่ทำโครงการเพราะพวกเราช่วยกันคิด